สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ มาเบิ่งแม่ควรกับน้องกวางแกล้งหยังพี่นาตยาครับ
บ่ฮักนาตยา ฮักวาสนา ฮักวาสนา โอ้ย นาตยา
นาตยาถืกแกล้ง นาตยาถืกแกล้งครับ
ฮักพี่แม่เด้อ บ่ฮักนาตยาเด้อ ฮักพี่แม่ บ่ฮักนาตยาเด้อ
น้องกวางเฮ็ดหยัง
ฮักพี่แม่ บ่ฮักนาตยา เบิ่ง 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 เบิ่ง
กวางเฮ็ดหยัง นาตยาหาล้อรถบ่พ้อ
นาตยา นาตยาว่าอีแม่บ่ฮัก เบิ่งนาตยา เบิ่ง เบิ่ง บ่เฮ็ด เบิ่ง อยากให้อีแม่กอด ฮักพี่วาดบ่ฮักนาตยา ฮักพี่วาดบ่ฮักนาตยา อยากให้เขากอด อยากให้เขากอด
เพียเขา เพียเขา เบิ่ง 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 เบิ่งครับ เบิ่ง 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 เบิ่ง
ฮักพี่วาด ฮักพี่วาดแล้ว
เบิ่ง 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 เพิ่นมาออเซาะพี่ครับ แม่แม่ครับ เบิ่ง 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 เพิ่นมาออเซาะพี่แม่เอ้ย แม่แกล้งบ่ฮักครับ เบิ่งแม่แกล้งบ่ฮักครับ
ช่วยด้วย ทุกคนช่วยด้วย ฮักพี่วาดเด้อ เบิ่งฮักพี่วาด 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 ฮักพี่วาดเด้อ ฮักพี่วาดเด้อ นาตยาบ่ฮักแล้ว โอ้ย อยากให้แม่กอด อยากให้แม่กอด โอ้ แม่ ฮักอีหล่านะ ฮักอีหล่า โอ้ ฮัก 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 ฮักอีหล่า โอ้ ฮักคือกัน ฮักอีหล่าก็ฮัก ฮักอีหล่าก็ฮัก อีหล่าฮักแม่บ่ ฮักแม่บ่ ฮักแม่บ่ อีหล่าฮักแม่บ่ ฮักแฮงบ่ แต่สวัสดีค่ะ สวยๆ ก่อน ฮักแม่ สวัสดีค่ะ สวยๆ เฮ็ดจั่งใดลูก สวัสดีค่ะ อุ้ย จุ๊บๆ แม่ยัง จุ๊บๆ แม่ยัง อ่ะ จุ๊บๆ แม่ก่อน
โอ้ย ถืกหัวให้แม่เต็มๆ เลย สมองเคลื่อนแล้ววะ
ก็อยากได้เนี่ย มันต้องมาขยับ
เป็นจังได๋ครับ นาตยา มาเบิ่งหัวแม่ทำไม เบิ่งหัวแม่ทำไม
โอ้ ไห้แล้ว
เฮ็ดอีหยังนี่ โอ้ นี่ครับ วันว่างๆ นะครับ ก็จะเล่นกับลูกสาวประมาณนี้นะฮะ
ฮักบ่อีหล่า ฮักบ่อีหล่า ฮักแม่บ่ ฮักบ่ลูก ฮักแม่บ่ ฮักบ่ลูก ฮักแม่ ฮักพี่วาดดีกว่า ฮักพี่วาดดีกว่า โอ้ พี่วาด โอ้
โอโลดแม่ โอโลด โอโลด โอโลดแม่ แม่โอโลด
พี่วาดโอ
โอโลดแม่
ฮักแต่ยางรถ โอ้ โอ้ พี่วาด โอ้ พี่วาด โอ้ โอ้ พี่วาดจ๋า
<laughs>
พี่วาดจ๋า
เอา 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 นาตยา
โอ้ ฮักพี่วาด นาตยาห่วงยางรถ นาตยาห่วงยางรถ โอ้ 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 พี่วาด พี่วาดจ๋า ฮักพี่วาดดีกว่า นาตยาเอาแต่ยางรถเนาะพี่วาดเนาะ นาตยาฮักยางรถ
เอา น้องกวางก็บ่ฮักบ่นี่ เอา น้องกวางก็บ่ฮัก เอา เอาไปว่าหยังพี่วาดนั่น เอา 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 เอาไปว่าหยังพี่วาดนั่น เอา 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 แม่
อีหล่าฮักแต่ยางรถ กอดแต่ยางรถเด้
เอา น้องกวางก็บ่ฮักละ เอา เอา น้องกวางก็บ่ฮักละ
ฮักพี่วาดดีกว่า ฮักพี่วาดดีกว่า อีหล่าฮักแม่บ่ อีหล่าฮักแม่บ่ ฮักบ่ ฮักแม่บ่ อีหล่าฮักแม่บ่
เอา เอา เสียผู้ใด เอา เอา
ฮักบ่
เอา
ฮักแม่จ๋าบ่
<laughs>
ฮักพี่วาดดี
งอนละเด้นั่น แม่ควรงอนละเด้นั่น งอนเด้นั่น น้องกวางอ่อยเอาเลย น้องกวางอ่อยเอาเลย
โอ้ หูคือเป็นจังซั่น หูคือเป็นจังซั่นน่ะ หูคือเป็นจังซั่น หูอีหล่าคือเป็นจังซั่นลูก โอ้ เครียด เครียดนะ เครียด โอ้แม่ โอ้ ไห้แล้ว ไห้แล้วเบิ่ง โอ้ ฮัก ฮักคือเก่า ฮักคือเก่า โอ้ เด็กน้อย ฮักคือเก่า ฮักอีหล่าคือเก่าแหละ
น้ำลายเหยเลย โอ้ย นาตยาเอ้ย
แม่
ปากโล
แม่ แม่ ฮัก จ้า ฮักคือเก่าลูก ฮักคือเก่า
ฮักอยู่บ่
ฮัก
ฮักน้องกวางบ่ ใส่จุ๊บน้องกวางเบิ่ง โอ้ แม่ควร แม่ควรเบิ่งพี่วาดเพิ่นไปโอน้อง โอ้ มาโอน้องก็เป็นนะ โอ้ย เขามาโอกันครับ เขามาโอกันแหม
ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
เออ มาฮู้อ่อยเอาน้องเสยวะนี่แหม
ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
ว่าอยู่เพิ่นมาเฮ็ดหยัง
ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
ใส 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 ลองปล่อยเบิ่ง เพิ่นสิอ่อยน้องอีกบ่ ใส ใส อ่อยบ่ ใส เอา เอา อีแม่ อีแม่ แม่ไปล่อเอา แม่ไปล่อเอา ไปล่อนาตยาแม่
ฮักไผวะ
โอ้ อ่อยน้องครับ เขาอ่อยน้องนะฮะ
โอ้ มาแล้ว มาหาอีแม่แล้ว มาหาอีแม่แล้ว โอ้ น่ะ ไปกอดตายางเนาะ มากอด
ฮักกันแฮงครับ วาสนานาตยาฮักกันแฮงครับ
โอ้ โอ้ ฮัก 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 ฮักทั้งสอง ฮักทั้งสอง ว้าย ฮักทั้งสอง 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 ฮักทั้งสองเลย ฮักหลานทั้งสองเลย ฮักอีปุย อีปุยทั้งสองเลย พี่วาดกะฮัก หลังหูกลาง พี่วาดกะฮัก ฮักคนสวย
เพิ่นอ่อยกันก็เป็นเนาะ เออ
บังหู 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 อู้ ฮัก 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 ไผสิเมือบ้าน ไผสิเมือบ้านนำหวา ไผสิไปอยู่บ้านนำหวา เอ้ย เอ้ย เบิ่งทางพี้กะ เบิ่งทางพี้กะปูดออกนำบัดนี้ โอ้ แม่นบ่นี่ ตั๋วอีแม่บ่นี่ เบิ่งทางพี้กะปูดออก เบิ่ง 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 พุ้นน่ะ ยุบออก เบิ่ง พุ้นน่ะ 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 ทางพี้กะยังไง โอ้ โอ้ พุ้นน่ะ กอดกันแล้วบัดนี้ <laughs> คันแข้ว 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 คันแข้ว
อิ่มบ่ครับนี่ แม่ควร
บ่
อิ่มบ่นี่
บ่ค่ะ
หญ้าสามมัดบักใหญ่บ่อิ่มน่ะ
ค่ะ บ่อิ่ม เอาให้อีกก็กินอีก
โอ้ย เฮ็ดหยัง อู้ จุ ถามหลาน ถามหลาน
น้อง น้อง
ถามหลาน
ไผ ไผ ไผ
ถามหลาน
มีบ่นี่ มีบ่ มีบ่
โอ้
เฮ็ดอีหยังนี่ เฮ็ดอีหยังนี่ซั่นเหรอลูก เราจะเฮ็ดหยังนี่ซั่น โอ้ เอาเฮ็ดหยังวะ
นี่ครับ เพิ่นอ่อยน้องเด้ครับนี่ อ่อย กอดกันครับ อ่อยน้อง
โอ้ อันนี้เครียด
อ่อยน้อง ครับ เครียด งอน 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 งอนนะครับ เพิ่นสิบอกน้องติเนาะว่าเซาเถาะ เซาเถาะติเนาะ แม่ควรแม่นบ่
เบิ่ง เบิ่ง พ่อเบิ่ง เขาว่าแม่บ่กอดก็กอดสาว เบิ่ง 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 โอ้ย แต่ละตอนแบบว่า
งอนตินี่ อันนี้ก็อีหยังนี่ เอา เอา ย่านแต่พี่กวางบ่ฮักบิ๊กซี่ก็ได้ เอา
กอดสาวพ่อ เอา กอดสาว โอ้
โอกันเข้าไป เอา โอ โอกันแล้ว โอกันแล้ว เอา พี่วาดก็โอทางพุ้น เอา อีแม่ก็โอทางหน้า เอา
ฮัก โอ้ ฮักอยู่ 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 ฮักอีหล่าอยู่ ฮักอีหล่าอยู่ โอ้ย คนเก่ง ปากคำปูน คนฮู้ผู้ดี คนงาม ปะเอาหญ้าให้กินปะ มาเด้อ ไปสิกินหญ้ามาเด้อ ไปสิกินหญ้าเด้อ มาเด้อ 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 ไปสิกินหญ้าเด้อ
โอ้ย เว้าเรื่องหญ้างวกมาทันทีเลย เว้าเรื่องหญ้างวกมาทันทีได้ ระวังหนามแน่เด้อครับ หนามอวัยวะ เบิ่งครับ เว้าเรื่องหญ้าครับ หันมาทางที่เลยครับ
เดี๋ยวไปกินหญ้า สวัสดีจ้าสวยก่อน เอาทางนั้นเฮ็ดหยังกันนั่น สวัสดีจ้าสวยก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆ แบบไหนลูก สวัสดีค่ะ เก่งจังเลย แย่งกันลูก แย่งกัน แย่งกัน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ แม่ๆ ครับ ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นะครับ ขอให้แม่ๆ ทุกท่านมีแต่ความสุขนะครับ สวัสดีครับ